ราศีลัคนาราศีพิจิกนะครับประจำช่วงเดือนมกราคมนะฮะถือว่าจังหวะตอนนี้ครับดาวประจำตัวของท่านเนี่ยนะมุ่งมั่นจดจ่อครับเรื่องของอะไรการเงินการทองเป็นสิ่งสำคัญนะดีไหมดีนะเพราะว่าในองค์ประกอบในขณะนี้ครับมันมีดาวหลายๆดวงครับไปอยู่ในภพเรื่องของการเงินของท่านครับเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เกิดราศีลัคนาราศีเนี้ยนะขยันตั้งใจสุดท้ายได้ดีเนี่ยนะครับแน่นอนการันตีเลยคราวนี้ถ้าเรามาวิเคราะห์เช่นไอ้ดาวการงานของท่านภาษาหมอดูเขาเรียกภพกรรมะกรรมะกระดุมพระอ่ะกรรมะว่าการงานกระดุมพระว่าการเงินนะช่วงนี้ถ้าใครที่จะเอาเงิน นะเพื่อไปลงทุนต่อยอด นะครับนะให้เงินมันจัดการหาเงินด้วยตัวของมันเองนะนะครับอ่าส่วนหนึ่ง ฝากดอกเบี้ยมันก็ได้นะเงินระดับหนึ่งนะนะ ดอกเบี้ยนะไปซื้อตราสารหนี้นะลงทุนไว้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอีกสองปีสามปีนะได้ดอกเบี้ยเพิ่มเติมลงทุนไว้ในเรื่องเกี่ยวข้องกับการทำประกันชีวิตสะสมทรัพย์อ่ะอีกห้าปีสิบปีอะไรแบบเนี้ยนะแปลว่าตอนนี้นะอาจารย์ไม่เก่งเรื่องนี้หรอกนะแต่คุณเนี่ยเก่งนะเพราะฉะนั้นแปลว่าคุณมีความสามารถด้านนี้คุณก็ไปลงทุนอะไรแบบนี้ก็ได้นะแต่ถ้าอาจารย์ต้องการที่จะทำธุรกิจนะฮะดีไหมดีมีหุ้นส่วนได้ไหมกรรมะกระดุมพระนะส่วนหนึ่งปุ๊บนะปัตตนิกระดุมพระอ่ะแปลว่าจังหวะตอนนี้ถ้ามีหุ้นส่วนที่มันครีเอทีฟความคิดสร้างสรรค์เช่นเดียวกับคุณปุ๊บเนี่ยนะนะสามหัวสี่หัวห้าหัวดีกว่าหัวเดียวถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาหัวมาชนกันปึ้งนะออกไอเดียปึ้งอ่ะนะเปิดบริษัทปึ้งเออมันทำให้เกิดความเจริญก้าวหน้านะในเรื่องเกี่ยวข้องกับอะไรการงานเกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยก็ได้นะฮะ ซึ่งตัวจุดนี้ครับ มันจะมีผลต่อเรื่องของอะไร การเงินการทองเนี่ยที่ดีตามมาด้วยในช่วงปัจจุบันนี้มีช่องทางที่จะมีเงินเข้ามาอะไรแบบคึกคักนะมีรายได้ เข้ามาเป็นกอบเป็นกำในช่วงปัจจุบันนี้ แต่แต่มีแต่อีกแล้ว ดาวการเงินไปอยู่ในภพมรณะอาจารย์มรณะคืออะไรมรณะก็แปลว่าอะไรตายเงินตายจากเราได้ง่ายเสียเงินไปกับอะไรสุขภาพร่างกายหรือการเจ็บป่วยก็ได้ณขณะนี้นะครับเพราะฉะนั้นหาเงินไม่ได้เยอะ แต่ก็จ่ายไปเยอะเช่นเดียวกันนะช่วงจังหวะตอนนี้อีกมุมหนึ่งอาจจะแปลว่ามรณะกระดุมพระนะ มรดกตกทอดอ่าเช่นไม่ได้แช่งใครนะหมายถึงว่าพ่อแม่ตายอ่าเราได้มรดกได้ไหมมรดกมีสองแบบนะมรดกที่เป็นมร มรดกแบบเงินทองกับมรดกหนี้อันนี้ก็ไม่รู้อ่ะมันก็มีแบบนี้เกิดขึ้นอยู่เช่นเดียวกันหรืออาจารย์นะไปนอนโรงพยาบาลนะ ทำประกัน